ค่ะท่านผู้ชมคะเจาะข่าวเด้งในวันนี้ค่ะเราจะมาตามกันกับขบวนการสร้างข่าวให้ร้ายด้อยค่าประเทศตนเองนะคะมีหนำซ้ำยังมีการกล่าวโจมตีการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ของไทยกับคณะแพทย์และกับรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีอีกด้วยโดยเฉพาะค่ะในความพยายามกับการว่าร้ายไปยังวัคซีนที่มีในประเทศไทยคือทั้งซีโนแวคและก็เอสตราเซเนกาทั้งนี้นะคะก็เพื่อมุ่งหวังละค่ะที่จะให้คนไทยนั้นได้เกิดความรู้สึกกลัวไม่แน่ใจและก็ไม่ไว้ใจนะคะกับวัคซีนที่ประเทศไทยมีก็เพื่อที่จะไม่ให้เกิดการฉีดวัคซีนแล้วค่ะให้ได้ตามเป้าหมายนะคะที่ได้มีการกำหนดเอาไว้ก็คือให้อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือที่เรียกกันว่านะคะให้เกิดการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้ได้ภายในประเทศเนี่ยภายในสิ้นปีนี้นั่นเองค่ะค่ะท่านผู้ชมคะก็เรียกว่านะคะตลอดเวลาที่ผ่านมาแล้วค่ะเราก็จะพบกับกระบวนการในการสร้างข่าวเท็จและก็ข่าวลบต่างๆออกมาอย่างมากมายนะคะทั้งจากสื่อมวลชนแล้วก็ทั้งจากนักการเมืองที่เราเรียกกันว่าฝ่ายแค้นก็เพียงเพื่อต้องการจะโจมตีรัฐบาลและก็ตัวนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเท่านั้นคือขอแค่เพียงค่ะให้พลเอกประยุทธ์นะคะได้หลุดออกจากตำแหน่งให้ได้อะไรจะเป็นผลกระทบตามมาเนี่ยดูเหมือนว่าพวกเขาเองจะไม่สนใจทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นนะคะท่านผู้ชมคะเราจึงมักจะได้เห็นการสร้างข่าวแล้วก็เล่นข่าวเกี่ยวกับคุณภาพของวัคซีนในประเทศไทยว่ามีคุณภาพต่ำที่สุดสำหรับวัคซีนในทุกชนิดที่มีอยู่บนโลกใบนี้และก็ยังรวมไปถึงค่ะการนำเสนอข่าวเกี่ยวกับผลกระทบที่เกิดขึ้นตามมาจากการฉีดวัคซีนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเกิดอาการอัมพฤกษ์ชาตามมือตามแขนหรืออาจจะมีไปถึงขนาดที่ว่ามีการเสียชีวิตค่ะหลังจากการฉีดวัคซีนอีกด้วยเพราะฉะนั้นนะคะเราก็มักจะเห็นข่าวเหล่านี้แหละค่ะท่านผู้ชมและก็เห็นอยู่บ่อยๆด้วยพร้อมๆกันไปนะคะกับมุมมองลบๆจากบรรดานักการเมืองที่ระดมใส่ความคิดความเห็นต่างๆลงใส่หัวของประชาชนค่ะค่ะท่านผู้ชมคะและทางด้านของหมอยงละค่ะศาสตราจารย์ภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเองก็ได้ให้ความเห็นเอาไว้นะคะถึงบทบาทในการทำหน้าที่ของสื่อเนี่ยแหละค่ะเอาไว้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียวว่าสิ่งสำคัญเลยนะคะที่จะทำให้คนนั้นฉีดหรือว่าไม่ฉีดวัคซีนเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับนักข่าวแล้วก็สื่อออนไลน์เนี่ยแหละค่ะแต่นักข่าวเองนะคะก็มักจะนำเสนอข่าวที่เป็นเรื่องร้ายที่มีความจริงแค่เพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นและก็เล่นข่าวนะคะเพื่อให้ประชาชนเข้าใจผิดอย่างเช่นกรณีนะคะข่าวการเสียชีวิตหลังจากการฉีดวัคซีน สื่อเองก็มักจะเล่นข่าวเป็นข่าวใหญ่ข่าวโตแต่เมื่อมีการพิสูจน์แล้วล่ะค่ะว่ามันไม่ใช่และไม่ได้เกี่ยวข้องกันกับการฉีดวัคซีนเลยแต่สื่อเองค่ะก็ไม่เคยที่จะลงแก้ข่าวหรือว่านำเสนอข้อเท็จจริงให้กับประชาชนได้รับรู้เลยค่ะท่านผู้ชมคะและเมื่อมาถึงวันนี้นะคะเมื่อตัวเลขของผู้ลงทะเบียนหมอพร้อมได้ออกมาอย่างไม่เป็นไปตามเป้ามันก็กลายเป็นเรื่องให้โจมตีได้อีกแล้วค่ะจากบรรดานักการเมืองที่ก่อนหน้านี้ก็พากันโหมกระแสนะคะไม่ให้ประชาชนนั้นได้ออกมาฉีดวัคซีนซึ่งมันก็ประสบความสำเร็จจริงๆอย่างทางโฆษกของพรรคเพื่อไทยแหละค่ะอรุณีกาสยานนท์ผู้ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นนักการเมืองรุ่นใหม่นะคะแต่ การแถลงข่าวของเธอแต่ละครั้งเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นการแถลงข่าวแบบด่าลูกเดียวแล้วค่ะและเธอก็ได้แถลงเอาไว้ว่าจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยพบว่ามีผู้ลงทะเบียนฉีดวัคซีนเนี่ยน้อยมากจากที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้นะคะที่ตัวเลข สิบหก ล้านคนอันนี้มันก็สะท้อนให้เห็นแหละค่ะว่ารัฐบาลเนี่ยสอบตกในการสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนในการฉีดวัคซีนนี่แหละค่ะท่านผู้ชมคะมันคือผลลัพธ์แหละค่ะมันคือผลลัพธ์ในความสำเร็จนะคะของฝ่ายแค้นที่ไม่ต้องการให้ประชาชนนั้นฉีดวัคซีนที่สสนั้นได้โพธนาเอาไว้ว่าวัคซีนเนี่ยห่วยบ้างละเฮงซวยบ้างละแต่ก็อย่าลืมนะคะว่าบรรดาสสเองทุกคนเนี่ยก็พากันฉีดวัคซีนเช่นเดียวกันกับสื่อมวลชนล่ะค่ะที่เล่นข่าวโจมตีวัคซีนแต่ก็พากันด่าหน้าต่อแถวเพื่อเข้าฉีดวัคซีนค่ะค่ะท่านผู้ชมคะสรุปแล้วเนี่ยนะคะบรรดากลุ่มคนเหล่านี้ล่ะค่ะที่กำลังใช้ประชาชนเป็นเครื่องมือในการกระทำทุกอย่างเพื่อที่จะเดินไปสู่เป้าหมายนะคะที่พวกตัวเองนั้นต้องการและดูเหมือนว่าพวกเขาเองก็จะไม่สนใจด้วยล่ะว่าประชาชนนั้นจะต้องเจอเจออะไรไม่ว่าประชาชนจะต้องป่วยติดโควิดหรือว่าเสียชีวิตก็ตามและดูเหมือนพวกเขาเองก็ขอแค่เพียงให้พวกตัวเองนั้นได้สมประโยชน์เท่านั้นพอ เพราะฉะนั้นนะคะบอกได้เลยแหละค่ะว่าสิ่งที่พวกเขาเหล่านี้นั้นกำลังทำอยู่ก็คงไม่ต่างไปจากการทำลายชาติค่ะ